มื้อเช้าวันนี้นะครับ ต้มยำปลาบึกนะครับ ต้มยำนะครับเนี่ยนะครับ ใส่ใบหม่อนด้วยนะครับ ยายฝากมาให้จากตจวนะครับ ต่างจังหวัดมาถึงเมื่อวานนี้ฝากเคอรี่มานะครับ ฝากมาจากต่างจังหวัด ยายก็คือแม่ผมนั่นแหละครับ ผม แก่แล้วต้องเรียกยายนะครับ แกเป็นห่วงลูกช่วงเคอร์ฟิวล็อกดาวน์อย่างนี้นะครับ แล้วก็เราอยู่เมืองใหญ่นะครับ ก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ช่วงนี้ หาเงินหาทองก็ลำบากนะครับ ขับแท็กซี่ก็แทบจะไม่มีผู้โดยสารนะครับ ยายก็เป็นห่วง แม่เป็นห่วง นั่นคือความรักจากคำว่าพ่อและก็แม่นะครับ ก็เลยฝากปลาบึก ปลาบึกท่านเลี้ยงที่สระที่นานะครับ ตอนนี้ให้ท่านไปอยู่นา พ่อกับแม่ให้แกไปอยู่นานะครับ เพื่อห่างไกลจากโลกภายในออกไปอยู่โลกภายนอก <laughs> ออกไปอยู่ไร่อยู่นานะครับ แกก็เลยเลี้ยงปลาบึกนะครับ เหตุผลที่แกเอาปลาบึกแล้วก็ทำเป็นแดดเดียวมาให้ก็คือปลาบึกมันกินปลาเล็กเกือบหมดสระแล้วนะครับ แกก็เลยเอามาทำแดดเดียวแล้วก็ส่งมาให้ครับ ช่วงเคอร์ฟิวอย่างนี้พอได้ช่วยตัวเองได้ระดับหนึ่งครับ ลดอาหารลดค่ากับข้าวลงไป กับข้าวก็หาซื้อยากนะครับ ทำกินเองอยู่บ้านปลอดภัยห่างไกลโควิด ขอให้สุขภาพดีกันทุกคนครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ